But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. You don't have to change a thing.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตไม่ย่อนะครับ ก็โอเค วันนี้อยู่กับใครวะ บี เอฟ อะไรวะเนี่ยอ่านว่าไงฮะฮะโอเค ตอนนี้อยู่กับแพทบูนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ ก็โอเค ก่อนอื่นต้องต้องตัดไม้ก่อนนะครับ พอดีไม่ลงคลิปนานอะครับ หายไปเกือบสองกับ หายไปเกือบสองสัปดาห์นะครับ โอเคตะกี้มันลิ้นพันเนาะ ก็โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรมากนะ อาจจะมีฉากที่มันแบบลิ้นลิ้นพันแบบ โอ้มา มา
อย่ามา
อืม ใช้ skin ในตัวเกมนี่ทำไมไม่ไม่ทำ skin เองอะฮะ
พอดีไม่มีปัญญาครับ
เยี่ยมเลย แม่งไม้ไม่ค่อยเยอะเลย ทุกคนถามว่าน้องคนนี้คือใครเหรอ มันคือเด็กข้างบ้านผมเองนะครับ เนี่ย เป็นเด็กข้างบ้านของผม รู้จักตั้งแต่สมัยเด็กละ ก็อยู่โรงเรียนเดียวกันนะ เป็นรุ่นน้องมหนึ่ง โอเค งั้นจะมา craft อะไรดีวะ craft เป็น pickaxe ก่อนดีกว่า ถ้าก็อย่า craft เป็นดาบไม้นะ <laughs> มันเปลืองทรัพยากรชิบหาย เอ๊ะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้า
What?
มันตายได้ไง พอดีผมอัดในในเครื่องอะครับ เพราะว่ามันยังไงนะ คือผมอัดในแอปอื่นมันแบบตัดใน KineMaster ไม่ได้ครับ ทุกคน โอเค งั้นผมหาถ้ำดีกว่านะครับ เออ ไม่เห็นมีถ้ำเลยสักอย่างเลยนะ แล้วแพทเจอไหมอะฮะ
ไม่เจอครับ
อ๋อ โอเค นี่นะคือในการอัดคลิปในเครื่อง รู้ไหมอัดในเครื่องแบบไหน เป็นแอปเหรอ เปล่า ผมก็ไม่ใช้แอปนะ เป็นแบบ คือโฮสต์สามเครื่องมันอัด อัดได้ครับ โดยโดยไม่ต้องใช้แอปนะ เออ ไม่มีถ้ำว่ะ งั้น
เจอถ้ำแล้ว
อ่ะเจอเหรอ
เจอแล้ว
โอ้โหไกล
เจอแล้วโอ้ไม่ไม่โอ้ my god ถ้ำใหญ่มากครับ อะไรครับเนี่ย
โอ้ดีมากแพท ดีมากๆเลย
มือใหม่เข้าคือมือใหม่เข้าคิด
โอเค งั้นขุดหินก่อนดีกว่า
เจอฐานด้วย เจอฐานด้วยครับ
คราฟเป็นท็อตเลยอ่ะให้สติ๊ก ปักท็อตเลย แล้วเรื่องคลิปเอาชุดโอ้ เจอเด็ก เยี่ยมเลย ว้าวเจอเหล็กเฉย
Very good
เป็นไปได้ไงเนี่ย
วันละผมก็เจอนะ
โอ้โหขุดไปไปมามาก็เจอเฉย
ไม่เจอ
คราฟฮอตหน่อยดิ มืด
ผมจะดูเชื่อ ต้องครับพอก่อน
โอเค ง้าวได้เหล็กมันแล้วง้าวโคตรแท้ครับ น้องๆ <laughs> กูเริ่มเป็นบ้าแล้ว ทุกคนถามว่าแฟนพี่ไปไหนเหรอก็ ไม่รู้สินะก็โอเค
เอาไปครับคุณขิง เชิญ
โอเค โอเคน้อง โอ้ย
ลงไปเลยไหมพี่
โอ้โหลึกจัด ลึกจัดอ่ะทุกคน แต่ว่าผมก็เริ่มพูดคล่องเหมือนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนผมพูดแบบ ประมาณนั้น พูดแทบจะไม่ออกเลยเหมือนพูดไม่ชัดเนี่ยโอเค แม่งสูงชิบหาย เออขึ้นไปไงเนี่ย
เอาตัวครับนะครับฮัลโหล
เอองั้นลงไปกัน เสียว โอเค
ซอมบี้ creeper
ควาย
อีกตัว skeleton skeleton
หน้าหมีจริง
คุณขิงเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยรอแป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ย กงมาก็เจอเลยเฮ้ยเหลือสองหลอดเฮ้ย สี่หลอดไอ้สัตว์
Smoke every day. Thank you.
โคตรเหี้ย
ลงมาก็เจอ
ลงมาก็เจอไอ้สัตว์
อะไรครับเนี่ย
ไม่มีซอมบี้มาตุยนะ
มีแต่นี้
ถ้าตุยเดี๋ยวเอาซอมอะไรนะโพเดียมยัดตูดเลยโอเคนะ <laughs> เจ็บคอ เออเดี๋ยวนะ มีเงินสว่างสว่างเงินแสงโอ้ นี่มันทางเออเข้าใจละ จำได้ว่าแถวๆนี้มีถ่าน อ๋อ ตอนนี้แพทกำลังขุดถ่านเหรอฮะ
ใช่แล้วครับ
โอเคแบ่งมาให้หน่อย กึ่งหนึ่ง
มีสิบสาม
โอเค
แต่ไม่ได้ให้ด้วย
อืม
จากการเผาไม้
ก็
ครับ
โอเค แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำเป็นพักๆเปล่า ก็จะหาเวลาว่างๆในการตัดคลิปเนาะ ก็บางทีอะนะ <coughs> แม่งจะไออย่างเดียว โอ้ย สไปดี้แม่งเจอบ่อยชิบหาย โอ้ กูเห็นนี่อยากฆ่าสักเลยว้า ไอสัตว์ รู้สึกว่าไหมครับว้ายสัตว์ เฮ้ย มองหน้าเหี้ยอะไรอะอ้า โอเค
เดี๋ยวผมทำการขุดฉากข้างๆให้ละกัน
ถ้ามีทองเดี๋ยวขุดทองนะหยอก
ผมได้ก็บ้าแล้ว
<laughs> โอเค ไม่กล้าลงไป ตรงนี้ช่างแม่งเหอะ แพท
เดี๋ยวผมจะโชว์ออฟเองคุณพี่แต่เฮ้ย ทุกทีผมมันเก่ง
แล้วทุกคนสงสัยว่าไม่หายไปนานมาก พอดีผมก็ติดธุระอะไรนิดหน่อยเนาะก็ไปแบบ คุยกับสาวนิดๆหน่อยๆนะ นิดๆหน่อยๆนะ
แต่ไปเที่ยวนะครับท่านผู้ชม วันขี้เกียจ
ตามนั้น โอเค โอ้ย
มีสไปซ์ด้วย
ตกใจเสียงซ้อมขี้นี่หว่า
อ๋อซ้อมขี้ฉันจะได้ซ้อมขี้แล้ว
แพทเห็นส้วมใหม่ของพี่มั้ย
No ซ่อมที่ไหน
ในห้องน้ำ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่ได้เข้าไป
โอเค คือพอดีเพิ่งทำใหม่ ว้าวเฮีย
มีอะไรเซอร์ไพรส์ตูดกูป่ะนี่
แม่งหลุมใหญ่เบ้อเร่อเลย ใครไปกล้าลงวะ ลึกประมาณเกือบเกือบ สองพันห้าร้อย เมตร
นั่นก็เกินไปไหมครับท่านผู้ชม มันจะใส่กับ
เฮีย
สไปเดอร์แมนไอแมงมุมบ้าใช่ไหม
โอ้ย
พี่คิดแมงมุมจะใส่กับผมว้าว
เฮียอาหารก็เริ่มไม่มีละแล้วแพทมีอาหารมาอาหารรถมา
อาหารไม่ลดนะครับอืมแต่ก็ไม่มีอาหารด้วยซ้ำอ่ะคือ
อ๋อ
What is what
งั้นอัดสักประมาณยี่สิบนาทีนะ แม่งเดี๋ยวจะเสียเวลาตัด
จะขี้เกียจเกิน
ใช่
แมงมุมจ๋ามันจะสวยเกิน
โอ้ มืดแล้วนี่ เอ๊ะ โอ้โห
จะวัดเหรอ
แม่ง
คุณขิงครับผมเจอแมงมุมผมจะวัดกับมันตายแน่เย่ได้ชุดใช้ได้ชนะ
เชี่ย จะพักไหนดีเนี่ย ในถ้ำเหรอ
อู้ใช่ไหมเนี่ย ผมเจอเหล็กครับโอ้โหเจอเหล็กเจอเหล็ก
พี่ก็เจอนะ
เจอเหล็กเดียว
พี่ก็เจอ
มีทางต่อด้วย โอ้มีทางต่อด้วยแล้วก็ตัน อะไรครับเนี่ย
คือวันนี้ แพท คือเห็นแพทแบบนะ อืม เห็นจูจีกันเลยนะ
อะไร
กับแฟน
<laughs> ไม่มีเลยครับไม่ไม่ไม่มีเลยครับ
นั่งกินข้าวด้วยกันเหรอฮะ
ใช่เลย
อ๋อ แต่พอดีพี่ไม่เห็นหรอก แต่ก็ พี่กินหนังตอนนะ หนังหนังแพทกินเสร็จนะ
โอเคอ๋อ
มอต้นกินครึ่งแบบนี้นะสิบเอ็ดโมงครึ่งนาทีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ของพี่มันเป็นเที่ยงกว่า
เที่ยงครึ่งหรือเที่ยง
เที่ยงตรงเลย โอ้โห เจอเด็กมาก เจออย่าง <laughs> เจอเด็กเฉย
<laughs>
เจอเด็กเยอะมากอ่ะ
ลวนได้เปล่าเรา
โอ้โห เผลอว่าเจอหยิกเฉย
ไม่ได้อ่านนานลืมพูดไอ้ ลืมคำพูดที่จะพูดแบบนี้ แล้วผมจะขึ้นเป็นยังไงครับเนี่ย
ก็มีทางออกอยู่นะ เอาไปไหนอะ
นี่ครับนี่ครับคนขี่ ฮัลโหล
โอ้ อยู่ข้างล่างนี่เอง
ใช่เลย
แค่ขึ้นมาดิ เพื่ออาหารแทบจะไม่มีอะ
อาหารผมยังเต็มหลอดอยู่เลย ครับท่านผู้ชม
โอเค งั้นขึ้นไปก่อนนะ
ครับโอเค
โอ้โห
โอเคโอเค
สไปเดอร์ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเต็มเลย ว้า เฮีย ว้า
เจออะไรครับเนี่ย
แมงมุม แมงมุมสามพี่น้อง ว้า
<laughs>
สุด
ให้ไปช่วยไหมครับ
โอเค ไม่ต้อง มันตายแล้ว
<laughs>
อืม เจอแกะ ไม่ใช่ว่า creeper มาไหวตูดนะ
ไม่เอานะไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ แซดดัก
แพทจากโรมา creeper มันกำเนิดมาจากอะไร
จาก
พืชดูสีมันมันมันเหมือนแบบ พืชระเบิดมาแบบเหมือนหญ้าระเบิดมาฮะ
ขี้ระเบิดละสิท่าเหมือนมากเลย
แพทเคยปั้นหญ้าไหมอ่ะ
เคยครับผม พี่ชาย
แต่ถ้าเอาแบบ ไดนาไมต์มันไปใส่อ่ะมัน แล้วถ้ามันเดินได้อ่ะมันเป็นไง
มันจะเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
ไอ้เหี้ย
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ซอมบี้เวียเจอร์
เป็นจุดปีกเลยเป็นสีจุดหมดเลย
หืม
โชคดีเจอแต่เหล็ก
ต้องเผาอาหารก่อนนะ
ช่วงนี้มีแต่เหล็กนะเนี่ย
โอเคเจอเหล็กเยอะเยอะก็ดีละ นี่
เดี๋ยวผมจะพูดตรงไหน ต่อครับ
โอเคเหล็กก็มีข้างบนอีก คือมีข้างบนอีกนะ เยี่ยมเลย โอเค
มาทักใต้ ยังมันยัง
ถ้าขุดเสร็จก็ไปขึ้นข้างบนนะ ตอนนี้ยังไม่มีบ้านเลยนะ
ใช่ เพราะเราเพิ่งเริ่มเกม
โอเค อาหาร ยอดเยี่ยมมาก งั้นเผาเหล็กก่อนดีกว่า เผื่อเป็นนักรบอัศวินใส่กางเกงในวิน
<laughs>
ก่อนนะ
โอ้เจอเหล็กเยอะมากเลยครับพี่
โอเค กดมาให้เยอะๆเลยนะ
ขุดไปทำกางเกงในวินแล้วกัน
ไอ้ creeper
พี่ชาย ไม่เราต้องซาบซึ้งบุญคุณที่พี่ทำไว้ โอ้ no
ไปเกิดที่ไหน
อะไรครับเนี่ย
ไปเกิดไหนเนี่ย โอ้โห
อาหารรถสองหลอดรถวันไหนกูยังไม่รู้เลย
หาแป๊บ เหี้ย
ตามหาชื่อฉัน
เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาเหล็กเขาหายเด็กหาแป๊บ
โอเค
พี่ชายผมเด็กเอ็กซ์โบสักทีกินอาหาร
เจอที่ตายอะ แม่ง
ผมกินอาหารแล้วนะพี่
โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย อ้า ร้อยตูดบ่อยจังเลยนะไอ้ creeper เออเออเออ ซอมบี้เวทเจออีกโอ้ เดี๋ยวบีบคอเลยนะ
ทำไมของพี่เยอะจัง เก็บแล้วกันเฮ้ยเจ๊ซอมบี้ ซอมบี้
โอเคเก็บให้หน่อย
ผมพี่ชายผมมันกาก จะไฟข้าเหรอ ตายไปซะ
โอเคเก็บของหมดแล้วใช่ไหม
ใช่เลย
แล้วขอดาบหน่อยดิ
มาอีกผมก็ได้อินไซด์ เอาไปเอาไปเอาไป
โอเค
เอาไปครับพี่ชาย
เงาโคตรเท่
เงาที่จะ นี่เขียนให้
แต่พี่ก็เจอไอ้ยังไงนะ
ไปไปไป
เจอเหล็กเยอะนะ
ให้ก็แบบ
แกดาบไปไหนละฮะ
ไม่มีดาบครับผม
เอา
เจอแค่นี้ดิไอ้ มีแต่เหล็ก
โอ้
ไปขุดเหล็กต่อข้างล่างเมื่อกี้ เมื่อกี้น้องเอาเหล็กให้ไปแล้วนะครับ
ไม่มีดาบก็ไม่เป็นไรก็ พอดีก็ได้เหล็กแล้วอะครับ กดเฟียวโอ้ยเหี้ย creeper
โคตรเฟี้ยวก็เจอเรื่องแสบนะครับพี่ชาย
หน้าหมีจริงๆเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวบีบคอเลยไอ้คลิปมู creeper ไอ้ไอ้ย่าเดินได้โอ้
อย่าอัดเดินได้
ใช่ ว้า
แต่ว่า
ควาย
มันจะฆ่าผมพี่ชาย
โอ้ยเนาะของ
นี่ก็ว่า
แม่งเกือบแล้ว
โอ้เคยส้นตีน
ป้าขึ้น
ไม่อยู่แล้วทำเทิมนะ ไม่อยู่ตรง
ไม่ไงไม่รู้ มาหลอยตูดบ่อยชิบหายโอ้
ใช่มีอีกที่
อะไร
มาผมหน่อย
เหรอ
มีที่ยังไม่ได้สำรวจ มาผมหน่อย เสียวจัง
เสียง
ว้าวอู้ทานทางขึ้นทางออก
โอ้เจอห้ำดีๆนะเนี่ย
แล้วให้มาทางนี้แม่มดเอ้ยแม่มดช่วยด้วย
นี่มันมดแม่นี่ว้า
แม่มดเหรอแม่มดเหรอแม่มดเหรอเป็นแม่มดเหรอแม่มดเหรอทำพี่ฉันเหรอทำแม่มดฉันเหรอ
โอเคดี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 โอ้โหติดยายุงยงยายาโอ้ยาฮารา
ตายไปซะ โอ้ อย่าแสตาหมอยเอ้ยเอ้ยโทษทีครับเออเสียตาหมอย แม่มดอะไรจะมาฟัดกับน้องชาย
อืม
เฮ้ยแมงมุมเหรอ จะฆ่าแก นี่ทาง ทางไปสวรรค์พี่ชายื
อ ม
โอ้เหล็กเยอะจัง ว้าว
โอเคงั้นแพทกดเหล็กก่อนแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านให้
หาอาหารให้ด้วยล่ะ
โอ้ยไอ้แบ็กแมนเฮีย
แบ็คเนียน ว้าว
ก็ข้างคาวไง
อาเซมิลิกาว กดแท็บ อย่าหลอกไว้ฆ่านะ ทอง ทอง
อืม แถวแถวนี้มีอะไรมั่งเนี่ย อ๋อป่าล้วนเลย สร้างบ้านไกลครับดีกว่าโอ้ย เมื่อกวนแล้วนะเนี่ย
เราต้อง เราต้อง
เฮ้ย
มีซอมบี้
จะได้สร้างโบสร้างบ้านไหมเนี่ย
จะบอกมีกรงสปอนนะ ไม่เอานะ
โอเค งั้น ทำโล่กันนะ โล่มันก็ใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็แค่กดย่อป้องกัน ชิวๆโอเค
ชิวๆที่ไม่เก่งอะไร
งั้น สร้าง ขวานแล้วกันนะ
ว่าตัดหัวเลย
ขวานเหล็ก
เฮ้ย
โอ้
เรื่องทรัพยากรปกติ
แม่ง อาหารแทบไม่มี ตายละ ถ้ามีเตียงก็ save ไอจุด spawn ได้
แต่ไม่เจอ
คือเมื่อคือเมื่อก่อนมันเตียงมันไม่สามารถ save spawn ได้นะ ตอนกลางวันนะ แต่ทำได้แต่ตอนกลางคืนนะ คือตอนนี้มันสามารถทำได้แล้ว
ยังไงล่ะครับ
ก็แค่กดที่เตียงไงมันก็ ก็ให้มันแบบเลือกจุดเกิดได้ไง
อุ้ย ซอมบี้
เอา
จะฟันกับฉันเหรอ
เอาไปเผาเหล็กเพื่อ
โอ้เสียงเสียง
ถ้าไม่ไหวก็กลับมาดิ
เย่เจอเลยอีกแล้วจากการฆ่าซอมบี้ดีใจ
อืม ไม่พออ่ะโอ้
แน่นนะ ยังอยู่ ไปไหนต่อ
งั้นอัดสักสิบห้านาทีกันนะโอ้โหเจอแกะ
ว้าว นี่มันทางทะลุ พี่หญิงเราน้องเจออะไรของดี
เจออะไร
เดี๋ยว น้องขึ้นมาแล้วนะ ดูนี่สิ
อืม
เห็นไหม
ไหนวะ
อะไรไหมครับท่านผู้ชม ว้าว
โอ้
มันคืออะไร
หมู่บ้านนี่วะ
มันคืออะไรโอ้โห
เดี๋ยว
แต่หมู่บ้านร้างแล้ว
นี่มันหมู่บ้านซอมบี้โอ้ เฮีย
มีนะมีอะไรนะ
เฮีย ประตูมิติ
ใช่เห็นแล้วว่าตัวไม่ติ
โอ้โห
แม่แม่แม่มดมาจากไหนท่านผู้ชม
โห
พี่ชายเรา
โห โอ้
แบ่งให้ผมด้วย
โอ้ โอ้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 โคตรดี
อ้าว พี่ไม่แบ่งให้ผมเลยอะไรครับนี่
อืม เดี๋ยวนะ ขุดได้เหรอ
เท่มาก อืมพี่ทำอะไร อ๋ออ๋อจบ
อย่ายืนตรงที่เป็นแบ็กมานะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวตาย
อ๋อ ยืนผิดที่ครับทักทีทักที
ตอนนี้กำลังหาอาหาร
อืม
โอ้โห
ปล้น ปล้นหมู่บ้านทักหน่อยละกันเฮ้ยซอมบี้อ้าวตกใจ
ถ้าแพทเจอเตาเผาเลยนั่นคือ
มีเตียงนอนอยู่ตรงนี้พี่ขิงจ๋า
คือเอามาให้หมดเลย
ว้าว
เอามาเลยเตียงตรงเตียงนอนนั่นมาหมดเลย แค่สองเตียงนะ
ตอนนี้เจอเตียงเดียวครับ
โอ้
ได้แล้ว very good ฉันชอบมาก
โคตรดีอะครับ เจอ เจอเตาเผาแบบใหม่
ไหนเนี่ย
นี่นี่คือเตาเผาแบบเหล็กนะ
แต่หอเฉพาะเหล็กนี่เหรอ
แล้วก็เตาเผาแบบ เผาอาหาร คือหรือเรียกว่าเตาลมควัน
เราควรจะขุดไปไหมพี่ชายขุดไม้บ้าน ของเขา
แล้วแพทเจอกี่เตียงอะ
หนึ่งเตียง
มานี่มานี่มานี่ มานี่
ไม่ใช่หมาท่านเลย
เอา
ไอ้ยา
แต่พี่เอาเตียงสีเหลืองนะ
ไหนเหรอฉันได้เตียงสีขาว
เอามา เนี่ย เก็บเลย เก็บเลย
พี่ขิงจะเตียงสีอะไร
สีเหลืองไงนี่แหละ เออ
ให้ตีใช่ไหม
ตอนนี้ของเต็ม <gasps> แพทเอามา ฮะ
อะไรเอ่ย ขอขอไม่เถอะฉันไม่ได้
อ่ะ เอาไป อันนี้คืออันนี้คือให้นะ
ว้าว ว้าว very good thank you
ว้าว
โอ
ต้องการพ้อดีเลย
เกาะทองของม้าว้ายตรงนี้จัง
ต้องการอาหารมากเลยตอนเนี้ย ตอนนี้เจอไอ้ ขนมปังละ โอ้ อิ่ม งั้น
อันนี้คืออะไรถามหน่อยครับพี่
ฮะ
ไอ้นี่
ไอที่รับมีดเปล่าวะ แต่ก็แบบ คือถ้าสมมติว่าเป็นแบบรับของ enchant นะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะ ทำให้ enchant หายไป
อ๋อ
ถ้าหายจะได้เลเวลนะ
มีเตียงนอนแล้วแล้วก็ของว้าว very good
ถ้ามีแค่สองเตียงก็พอละ
แต่ตอนนี้ฉันเจออีกเตียงเก็บไปเลื่อนแล้วกัน
อือหือ
ตกแต่ง เอาไว้ตกแต่ง <laughs>
เจอหมู่บ้านดีนี่
ฉันคนเจอ
เอาไปให้หมดเลย
ฉันคือพระเจ้า ว้าว โอ้
หมู่บ้านนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรละ โอ้โห ตอนนี้แพ็คของไม่เต็มใช่ไหม เอาระฆังไปเลยนะ
เอาไปด้วยเหรอ
เอาไปเลย
อะไรทุบอ่ะ
pickaxe นี่แหละ
อ่ะไม่มีแล้ว
เอา
แจกหมดแล้ว
อะเอาไป
อืม
เอาไปเลย ให้ละ
นี่ อ๋อ thank you
โอ้โห แกเยอะอะ แต่ก็มีเตียงอะใช่ไหม
<laughs> ใช่เลย โอ้เอาฟางไปด้วยละกันเผื่อจะได้ทำขนมปัง <laughs>
แถวแถวนี้ แม่เป็นทรัพยากรที่ดีมาก
อะไรของ โอ้ฉันเจออะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ยเฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวตัวน้อยจัง ลูกหมาเหรอ
ไหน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 
นู่น ตัวนู้นนั่นน่ะตัวน้อย
ไหน มันคือแมว
ๆอ้าว ไม่ใช่หมาเหรอนี่
แต่ไม่มีปลาเออ หาจะคือหาปลาแซลมอนจากแถวๆแบบแม่น้ำก็ได้นะแต่นี้ก็แล้วแต่นะ
กูแค่รอว้าวเก็บแล้วกัน
โอเคปล้นให้เยอะๆเลย
อย่าลืมตัดไม้ในจากหมู่บ้านนี้ไปด้วยล่ะ เจ้า โอ้แกคงจะชอบขนม
พักว่าสร้างบ้านที่ไหนดี
เอ๊ะ เฮ้ยเสียงอะไร
ซอมบี้ใต้น้ำไง
โอ้ว้าวโอ้ฉันได้ท้องด้วย
ดี
โอ้เด็กมือไวมันอย่างนี้เอง
โอ้โห ตอนนี้มีมีทองมีประมาณแปดแล้ว
มีอีกตัวมีอีกตัว ฉันจะไฟอย่างนี้โดยขนมปัง
ไม่ใช่ว่า
ขนมปังพี่ข้ามาแล้วจ้า ขนมปังพี่ข้ามาแล้วจ้า
แพทถ้าเจอไอ้แบบที่ถือหอกน้ำคือมันแบบ มันโหดมากเลยนะ
อย่าไปใกล้มันแล้วกันใช่ไหม
ใช่ คือสองสามทีเราตายนะ
ทีเดียวก็เหลือครึ่งหลอดแล้วพี่ชาย โอ้ยเจ็บจัง
แถวแถวนี้ก็ดี
ว้าว โอ้
แพท
อะไร
งั้นค่อยสร้างบ้านทักหน้ากันนะ
โอเค คราวนี้ ตะลุยหา
โอเค
ของก่อน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็โอเค ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็กดติดตามด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะทุกคน
Oh, you're beautiful. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world can change your heart. No scars, you're beautiful.